มือแบบนี้เขาก็จะออกมา หาความรู้ตัวเองดีกว่าถ้ามือใครมีแบบนี้นะเส้นชีวิตสั้นแบบเนี้ย นะ ใช่ไหมทุกคนถ้ามือแบบนี้จะบอกให้เขาไปรับราชการ แต่ถ้า รับราชการเขาก็อยู่ไม่ทนนะ มือแบบเนี้ยเพราะว่าใจร้อนตัวเนี้ยเป็นคนคิด แบบดูสิคนตรงโผงผางคิดแล้วพูดเลยแบบว่า ถ้าไปอยู่ในระบบราชการเนี่ย ถ้าไม่ได้จบสูงเนี่ยไม่ได้ตำแหน่งสูงหรืออยู่ยากโตยากมือแบบเนี้ยบอกได้เลยหางานอิสระของตัวเองทำดีที่สุดถ้ามือแบบเนี้ยมือใครแบบเนี้ย แต่นี่เขาอายุเพิ่ง28เนาะก็พอดีจับมือเขามาดูเนาะเขาก็เครียดเนาะก็บอกว่าอดทนเนาะเพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ในกลางทะเลเนาะ เขาเรียกว่าอยู่ในลาบลำบากเนาะตอนนี้ก็ต้องอดทนเนาะประคับประคองไปก็